สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหนังกลางแปลงสู่คู่สู่คนครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงทดลอง ระบบเสียงครับ แล้วก็เฮาก็สิ หลังจากทดลองระบบเสียงแล้วก็สิได้ลองแสงกันครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง5 โมง6 โมงครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานหน่วยจิ๋วแต่แจ๋วครับเป็นตัวอย่างบางตอนครับสำหรับการทดสอบระบบเสียงแล้วก็ ทดสอบระบบแสงนะครับ สำหรับวันนี้เฮาก็สิ ฉายหนังแก้บนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่พระบรมธาตุนาดูนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องเสียงกันครับ สำหรับหน่วยนี้ครับเป็นระบบเสียงนะครับ สมปีเศร้าครับ <laughs> ระบบเสียงสมปีเศร้า เบสเฮาใส่เป็นของ มิวสิกนะครับ เบสของมิวสิกครับเสียงกลางของโลเยนนะครับ เป็นรุ่นเก่าๆครับเสียงแหลมก็เป็นของโลเยนครับปีเป็นของประดิษฐ์เจริญนะครับ สำหรับหน่วยน้อยของเฮาครับ นี่ครับระบบเสียงชุดบ่ใหญ่ครับสำหรับหน่วยจิ๋วแต่แจ๋วครับแต่ว่าเสียงก็โอเคดังดีครับ ตัวนี้ลองแสงครับ ลองแสง ช่วง5-6 โมงก็ลองแสง จับได้เรื่องใดก็เอามาลองเบิ่งครับลองเบิ่งแสงสิพอได้บ่หนังพอดีจอบ่จะได้ขยับขึ้นอีกบ่อย่างจังซี่นะ จอแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันครับ ครับผม สำหรับหนังแก้บนครับ ที่ฉายอยู่พระบรมธาตุนาดูนครับงดเฉพาะวันพระนะครับเด้อผู้ที่อยากสิแก้บนก็ติดต่อกับทีมงานของเราเข้ามาได้ครับ ทาง Facebook พรชัยภาพยนตร์ครับ YouTube กับทางช่องอู๊ดโหลดวันพระนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0833291319 ครับ
สุขหลัง ช่างชายมาส่งข้าไปบุญอายเป็นมาส่งใจที่ทงนองจม ขอมีน้องแก้มสองฟ้ากอดฉันลา